ครับสวัสดีครับพบกับช่อง YouTube ช่างต้อมลูกชนะครับ คลิปนี้มาเห็นเครื่องถอนมันครับ พามาดูเครื่องถอนมันครับ เครื่องถอนถอนมันเอ่อ ตราช้าง คูโบต้า รับประกันหกเดือน ครับ ก็ไม่รู้กลไกมันยังไงนะครับ ใครบอกก็ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ตัวนี้ปั่นปั่นให้มันหมุนหรือเปล่าครับ ต้องเอา พี ที โอ ปั่นให้มันหมุนหรือเปล่า หมุนให้มัน หมุนสายพานนี้หรือเปล่าครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อ เป็นไถหรือเปล่า น่าจะเป็นไถครับ ไถที่ ตักหัวมันขึ้นครับ ไถที่เกลี่ยหัวมันขึ้นตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อน่าจะเป็น สายพาน สายพานตบดินออกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ โซ่นี้น่าจะเป็นเอ่อ ที่ โซ่นี้น่าจะเป็นเอ่อ ที่ลำเลียงต้นต้นมันออกหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ นี่ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งครับ เป็นของเอ่อกลุ่มหน้าแปลงใหญ่ครับ ใช้ได้ แอล สี่ เจ็ด แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นที่ลำเลียงต้นมันออกมาครับ ก็จะมีไถตัวนี้เนาะ ไถตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวตบดินออกแล้วก็ลำเลียงต้นต้นมันไป ก็ไม่รู้ว่าจะทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ เพิ่งเคยเห็นครับ อ๋อตัวนี้จะเป็นห้องโซ่ ตัวนี้หรือเปล่าครับ ท่านใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเสียบสายย่อยโรตารี่ เราก็มาปั่นตัวนี้ตัวนี้เป็นห้องโซ่ เราก็มาปั่น สายพานตัวนี้ครับ อืม เครื่องถอนมันครับ เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่ง ทันสมัยขึ้น ราคานี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ถึงแสนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ ครับ เครื่องถอนมันคูโบต้าตาช้างรับประกันหกเดือน ครับให้ดูเต็มๆเลย อ๋อ จะมีตัวปรับด้วย ตัวนี้น่าจะตึงตึงสายพานครับ ตัวนี้ น่าจะตึงสายพาน แต่ว่าถ้าเจอดินแข็งๆนี่ไม่รู้จะ ถอนได้หรือเปล่าครับ น่าจะถอนไม่ได้เนาะหรือเปล่า ต้องดินอ่อนๆเนาะ ดินทรายอ่อนๆน่าจะถอนได้ง่ายอยู่น่าจะไม่ขาด นี่ก็จุดนี้ครับ จุดต่อแขน แขนกลางครับ เครื่องถอนมันคูโบต้า ตาช้างรับประกันห้าปี โอ้ย รับประกันหกเดือนครับ พูดผิดครับ ครับ อันนี้ก็ คำแนะนำครับ ของเครื่อง ทีครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ